สาธุเจ้าค่ะ คณะลูกๆหลายท่านฝากเรียนถาม เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องกรรมของมนุษย์เป็นมายังไง และจะจบจากบ่วงกรรมทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างไรในชาตินี้เจ้าค่ะ ขอแม่เมตตาให้ปัญญาลูกๆ ข้อนี้ด้วยเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณแม่เจ้าค่ะ
คำว่ากรรม เกิดจากการกระทำของมนุษย์หญิงมนุษย์ชายเกิดจากการกระทำของ พรหมเทวดามนุษย์ทั้งหลายเกิดจากการกระทำของ สัตว์บกสัตว์น้ำ ได้คิดได้พูดได้กระทำขึ้นมา ท่านเรียกว่ากรรม นะลงน้ำ จิตดวงใดก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ ถ้าได้ฝึกตามหลักพระพุทธเจ้าสอนแล้ว ฝึกตามหลักพระธรรมสอนแล้ว ฝึกตามหลักพระอรหันต์สืบทอดมาและสอนไว้แล้วเนี่ย ฝึกตามหลักแก่นพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย จิตดวงนั้นก็จะเกิดญาณทัศนะ ตอนแรกเกิดปัญญาก่อน เกิดปัญญา แล้วก็พัฒนาปัญญา เอาอะไรไปพัฒนา ศีล เพิ่มศีลเจตนาเพิ่ม ศีลกายเพิ่มศีลวาจาเพิ่มศีลใจ เพิ่มศีลทางจิตวิญญาณ เพิ่มศีลขึ้นไป จนกระทั่งองค์ศีลน่ะ สะอาดผุดผ่อง เมื่อศีลสะอาดผุดผ่องได้มากเท่าไหร่ ศีลนี้ก็จะไปซักสติซักปัญญาซักจิตซักวิญญาณ ซักในกายวาจาใจของเรานี้ ให้สะอาด สำรวม ศีลให้ผุดผ่องเป็นหนึ่ง ไม่ใช่ศีลอย่างเดียวก็ต้องรวมกันท่านเรียกว่าบารมี10 ทัศนะ ก็เกิดแสงสว่างขึ้นมาในใจ เกิดญาณทัศนะ ญาณคือแสงสว่าง ปัญญาก็สว่างอยู่แล้วแต่ว่าญาณปัญญาญาณสว่างขึ้นไปอีก จิตที่อบรมมาเป็นขั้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 นตามหลัก สัมมาทิฏฐิ สว่าง สว่างได้มากเท่าไหร่ ก็ทำหน้าที่ มองชัด มองแจ่มแจ้งมากเท่านั้นไม่ว่าจะมองอะไรก็ตาม มองภายนอกภายในมองใกล้มองไกลมองใจมองจิตมองวิญญาณ หรือจะมองเรื่องกรรม ก็จะเห็นชัด เห็นธรรมชาติของการทำงานของกรรม เห็นระบบ ของกรรมเห็นระเบียบของกรรม เห็นวิธีการทำงานของกรรม ท่านทำยังไง เห็นหมดเลย เหมือนแต่ละบริษัทแต่ละห้างร้านหน่วยราชการและเอกชน จะต้องมีระบบมีระเบียบมีวินัยมีวิธีการทำงาน สุดกำลังความสามารถของท่านตาม ที่ท่านจัดขึ้น แต่นี่คำว่ากรรมในที่นี้ การกระทำของ มนุษย์หญิงมนุษย์ชายสัตว์บกสัตว์น้ำ กายทิพย์กายหยาบเนี่ยเป็นผู้กำหนดทำขึ้นมาเอง ด้วยเจตนาและด้วย กายด้วยวาจาด้วยใจ ตั้งแต่หนึ่งเจตนา ดำและขาว สอง การกระทำทางกาย บุญกับบาป สาม การกระทำทางวาจา และการกระทำทางจิตวิญญาณ ทางความคิดทางความสำนึก บาปกับบุญ หยาบและละเอียด ไม่มีผู้ใดกำหนดให้ในโลก เจ้าของเป็นผู้กำหนดเอง พอแสงสว่างเกิดขึ้นในใจแล้วเนี่ยไปเห็น การทำงานของกรรมทั้งหมด ท่านทำยังไง ท่านทำยังไง ก็ไปเห็นทีนี้ เหมือนอย่างจะรู้ว่าเขาสีข้าวไงก็มองแล้วยกสีข้าวเนี่ยอ๋อ ต้องมีคนเอาข้าวใส่ออกมาเป็นเม็ดข้าวสารนี่อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้หมด การรู้ระบบของกรรมที่ ทำหน้าที่อยู่ ทุกขณะของเฮือกลมหายใจ หรือของการขยับกายวาจาจิต ทั้งกายทิพย์กายหยาบ ทุกเฮือกลมหายใจ ทุกอนูทุกขณะจิต เป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง ท่านก็จะคัดให้เห็นเลยว่า นาทีนี้เป็นอกุศลนาทีนี้เป็นกุศลทุกขณะจิต จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆวาจาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใจก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อารมณ์ก็แปรปรวนไปเรื่อยๆ คุ้มดีคุ้มร้ายเนี่ยนะ ท่านก็ จะคัดให้เห็น กรรมดำให้ไปทำอะไร กับเจ้าของนี้ ส่วนกรรมขาวก็บอกให้ไปทำอะไร เพราะว่า ในเจตนาของผู้สร้างกรรม กรรมดีกรรมชั่วเนี่ย มีเจตนาบวกอยู่ด้วย กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป พอเห็นระบบของกรรม ก็รู้ว่าท่านใหญ่จริงๆไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่กว่าท่านอีกแล้ว ท่านซื่อสัตย์ต่อเจ้าของผู้พูดผู้คิดผู้ทำ ถ้าเป็นเรื่องบุญบุญท่านก็ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ ถ้าเป็นเรื่องบาปบาปก็จำเจ้าของแบบชนิดที่ว่าไม่มีวันลืมลืมไม่ได้ เท่ากันเลยอ่ะท่านทำงานเท่ากัน สรุปแล้วระบบการทำงานของคำว่ากรรม ท่านเรียบเรียงอะไร อะไรอยู่ในหมวดของคำว่าบุญ อะไรอยู่ในหมวดของคำว่าบาป นี่เป็นระบบของการทำงานเรื่องกรรม ไม่มีใครที่จะ ทำลายระบบนี้ได้เลย และมีระเบียบคือเรียบเรียงคัด ปุ๊บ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 นี่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่นี่ใช่ไม่ใช่ปุ๊บปุ๊บละเอียดมากละเอียด ละเอียดเหมือนกับอากาศเลยอ่ะ เนี่ยอากาศเราก็มองไม่เห็นว่าละเอียดขนาดไหนแต่มีอากาศ ถ้าละเอียดยิ่งกว่านั้นอีกละเอียดยิ่งกว่าอากาศอีกท่านคัดละเอียด ท่านแบ่งแยกละเอียด วิธีการทำละเอียดมาก มาตรฐานมาก และมั่นคงแข็งแกร่ง ยั่งยืนยาวนาน การทำงานของกรรมจะต้องทำอย่างนี้ตลอดไป การเช็คละเอียดตรวจละเอียด ของการพูดคิดทำและเจตนาของ มวลสามโลกหรือแสนโกฏจักรวาลหมื่นจักรวาลก็แล้วแต่ สามโลกนี้ต้องรอการตรัสรู้สัมโพธิญาณของพระพุทธเจ้า พุทธญาณที่สูงสุด ในเผ่าพันธุ์พุทธวงศ์ จึงจะมาประกาศเรื่องกรรม ให้กับสามโลกฟัง แล้วเมื่อพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ปรินิพพานไป ก็เหลือพระสาวก ที่ท่านเป็น อริยวงศ์ สืบทอด เรื่อง โทษของกรรมดำและอานิสงส์ของกรรมขาว โทษของบาป และอานิสงส์ของบุญ ทำบุญอะไรจะเป็นอะไรอะไรทำบาปอะไรจะเป็นอะไรอะไร นี่ท่านสืบทอดไว้ แต่เราอาจจะไม่เชื่อ เพราะว่าใจดวงนี้ยังไม่ใช่อริยมรรค ถ้าจิตเป็นในมรรคก็จะมีแสงสว่างขั้นที่หนึ่ง คือเหมือนมีไฟฉายกระบอกใหญ่มากเลย กระบอกเดียวแต่ใหญ่มากเลย หรือว่าประทีปดวงใหญ่ นะ ที่ไม่มีวันดับ อยู่กับใจของเราแล้วเนี่ย ไม่มีวันดับละ ดับไม่ได้ละ นะ เริ่มส่องเห็นแล้วทีนี้ส่องเห็นกฎธรรมชาติ เพราะที่ว่า กรรม รักเจ้าของที่สุด อภิบาลเจ้าของมากที่สุด ซื่อตรงต่อเจ้าของมากที่สุด ทั้งจงรักภักดีต่อเจ้าของมากที่สุด มากเป็นหนึ่งเลย พระโพธิสัตว์ทำบุญและอธิษฐาน ขอเป็นพระเจ้าก็ได้เป็น บางท่าน ขอเป็นพระอรหันต์ก็ได้เป็น ขอเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ได้เป็น ขอเป็นมหาเศรษฐีก็ได้เป็น ขอเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ระดับโลกระดับประเทศก็ได้เป็น ขอเป็นคนสวยสุดๆก็ได้เป็น เป็นคนงามสุดๆก็ได้เป็น ไม่มีอะไรที่ขอไม่ได้ อันนี้พูดถึงกรรมขาว เมื่อฟัง ข้อคิดทางธรรมข้อนี้จบแล้วจะได้อะไร ถ้าฟังเป็น จะต้องอยู่อย่างระมัดระวัง ข้อสำคัญจะไม่เครียด จะไม่เครียด เมื่อเห็นว่า โอ้โห กรรมดำ ท่านก็จำเราได้แม่นยำเป็นหนึ่ง กรรมขาวก็จำเราได้แม่นยำเป็นหนึ่ง ท่านจำได้เท่ากัน ท่านซื่อตรง ต่อเจ้าของผู้ทำ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว นะ ก็มีกำลังใจ นะ ไม่ลังเลสงสัยอีกต่อไปในภาคปฏิบัติล้วนๆ ก็จะเริ่มตั้งใจ บอกกับตัวเองว่า เราจะบูชาเส้นทางที่จะทำให้เกิดกุศลคือบุญ กรรมดำกรรมขาวท่านจำเราได้ นะ ท่านไม่ได้บังคับว่า ชื่อกอ ให้ไปทำกรรมดำชื่อขอให้มาทำกรรมขาว ท่านไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยท่านไม่ได้บังคับเราเลย ความเป็นอิสระภาพเป็นไทยตรงเนี้ย หรือกายกับใจเราเท่านั้น หรือชีวิตกับจิตของเราเท่านั้น อยู่ที่ทำความเข้าใจ อยู่ที่ความตั้งใจ ว่าณลมหายใจที่เหลือเนี่ย เราจะเดินเส้นทางไหน จะไปกรรมดำท่านก็จำเรา1,000,000%จะไปกรรมขาวท่านก็จำเรา1,000,000%เอาเลือกเอา พระโพธิสัตว์เลือกสร้างกรรมขาว ละกรรมดำ ประวัติพระอรหันตวงศ์กว่าที่ท่านจะสำเร็จ ตั้งแต่ท่านเริ่ม มีบุญมาสอนใจท่าน หรือท่านได้พบพระพุทธศาสนา เริ่มฟังธรรมเข้าใจ ท่านก็เพิ่มกรรมขาว เพียรละบาป จะไม่ยึดที่จะไป หลงสร้างกรรมดำอีกต่อไป เพราะว่ารู้แล้ว ว่า ทางที่สูงสุด ทางที่มีค่าที่สุด ทางที่จะให้กับตัวเองเนี่ย คืออะไร ให้กับครอบครัว ให้กับวงญาติเนี่ยคืออะไร ไม่ต้องให้ใครบังคับเลย คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเหนื่อย คุณพี่คุณน้องไม่ต้องเหนื่อย ผู้เป็นพ่อบ้านหรือเป็นแม่บ้านไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเป็นภาระใครที่จะมาบังคับ มาตื้อหรือว่า มาพูดจ้ำจี้จ้ำไช มาพูดแล้วพูดอีก ให้เราเลือก กรรมขาวเท่านั้น ญาณทัศนะ ขั้นที่ว่าเป็นอริยมรรคเนี่ย เริ่มคิดได้แล้ว คือจะสตาร์ทขึ้นไป เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ความสว่าง แรกๆอาจจะไฟฉายแบบ ส่องได้ประมาณสัก10 เมตร สว่างได้10 เมตรก็มองเห็นชัดแล้ว ชัดแล้วรู้ว่าเป็นอย่างนี้แหละ แต่ยังไม่ชัดเจน พอเลื่อนขึ้นไปอีก บำเพ็ญต่อไปอีก สำรวมกายวาจาใจ สำรวมศีลต่อไปอีก สำรวมอินทรีย์หูตาลิ้นจมูกกายใจ ในเรื่องละบาปบำเพ็ญบุญ ขั้นหยาบๆ ขั้นกลางๆ และขั้นละเอียดยิ่งขึ้นไป ความสว่างของญาณทัศนะ ก็สว่างขึ้นมาอีก เพิ่มขึ้นไปอีก นะ ก็จะเห็นชัดขึ้นอีกทีนี้ พอเห็นข้อนี้ก็รู้เลยว่า เราไม่ตกนรกอีกแล้ว เพราะเรารู้ทาง ที่สว่างไสว มาอยู่ที่กลางบาดาลใจเราแล้ว เราสามารถเลือกได้ตอนนี้เลยว่า เราจะเอาอะไร แล้วเราจะเครียดทำไม เพราะเนี่ยท่านรักเราอ่ะ ถ้าเราทำแล้วท่านไม่ให้เรา ท่านโกงเราเอาบาปมาให้เราอ่ะ เราไม่ได้ทำบาปเอาบาปมาให้อ่ะ เอาไปเอาไปเอาบาปไป ชื่อนี้ไม่น่ารักเลยเนี่ยแต่ไม่หน้าตาก็ไม่ดี ตัวก็ดำดำอะไรประมาณนี้ เอาบาปไป ท่านแบ่งชั้นวรรณะว่างั้นเถอะ หรือท่านเลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ใช่อย่างนั้นอีก ท่านซื่อตรง จงรักภักดีต่อเจ้าของผู้กระทำ เป็นหนึ่ง อมตะ เมื่อรู้อย่างนี้ปุ๊บ ก็ยิ่ง มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า ซาบซึ้งอย่างแรงกล้า เข้าใจอย่างแรงกล้าว่าลมหายใจที่เหลือขอเพื่อ ฝึกและอบรมบ่มคุณภาพคุณธรรม ที่ยังไม่มีให้มี ยังไม่สำเร็จให้สำเร็จ ตามที่พุทธศาสนาสอนไว้ ความเพียรเท่านั้นถึงจะชนะทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้เป็นคำตอบว่า แสงสว่างในใจญาณทัศนะในจิตดวงนั้นน่ะ ส่องสว่างไปเห็น กฎธรรมชาติ ที่ท่านทำงานอย่างนี้ตลอด แต่ถ้าจิตดวงใดถึงนิพพานแล้ว บริสุทธิ์ ผุดผ่องถูกต้องอมตะ เป็นนั้นว่าเซ็นสัญญาอย่าขาด อิสระจากวัฏฏะ ทั้งสามโลกทั้งแสนโกฏิจักรวาล พออธิบายเรื่องกรรม ลูกก็เริ่มเครียดกันละ พอบอกเรื่องกรรมเนี่ยอะไรก็กรรมกรรม เบื่อฟังแล้วไม่อยากฟังเลยเรื่องกรรม แต่ว่าถ้าฟังให้เป็นเข้าใจในการฟังก็จะรู้ว่ากรรมเนี่ยรักเรามากที่สุด เลือกได้นี่ เลือกว่าจะเอากรรมดำหรือกรรมขาว จะเอากรรมในเรื่องบาปหรือบุญ พระเจ้าอุบัติมาประกาศบอกให้เลือกลูกให้พรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกเลือกเลยเลือกสิลูกเลือก ลูกจะเลือกทางไหน อุบัติมาบอกแล้วมาประกาศให้ฟังแล้ว มาชี้ทางให้แล้ว พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์อุบัติมาเพื่อประทานพรชี้ทาง ให้พ้นทุกข์ ชี้ทางให้พบสุขนิพพาน ให้ออกจากบาป เพราะนั้น เมื่อได้ฟังธรรมและได้ลงมือปฏิบัติแล้ว ยิ่งจะต้องภาคภูมิใจในชั่วโมงหรือในนาทีที่เราได้ฟังและได้ปฏิบัติ ไม่ใช่มานั่งเศร้านั่งซึม มีแต่ต้องขอบคุณ ขอบคุณ ที่ได้ฟังได้รู้ได้เห็น ที่ได้มีโอกาสเก็บบารมีเรื่อง กุศล แล้วก็มีโอกาส ฝึกละสิ่งที่เป็นนิสัยเดิมๆ ที่ติดตามมาทุกภพทุกชาติ แล้วนะ ทีนี้จิตบางทีมันอาละวาดนะ แล้วจะเห็นได้อย่างไรล่ะลูกจะเห็นได้ตอนไหนล่ะที่จะเห็นชัด ก็คือขณะที่เราอยู่กับหมู่คณะเนี่ย เวลาเราเจอกันเนี่ย แล้วประชุมงานกันเนี่ย จริตไม่ตรงกัน เริ่มจะอาละวาดกันแล้วจิตเริ่มอาละวาดกันแล้วเริ่มเขม่นต่อกันแล้ว ก็รู้เลยว่านี่มันบาปชัดๆนี่ เราก็รู้เท่าทัน พอรู้เท่าทันปุ๊บเราจะทำไง เราก็ดูต่อไป นี่ไงเราข่มบาปเอาไว้ อย่าให้มันกำเริบเสบสารมากนัก เพราะเรา ฟังเรื่องกรรมแล้วเรื่องวิธีการทำงานของกรรม มีระบบที่จับเราไว้เนี่ยมันละเอียดมากเลย เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราต้องรู้ทันภายในให้ละเอียดขึ้น แม้แต่การใช้สายตา มาจากใจใช่ไหม มาจากใจ นี่ไง ต้องดู ว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงตาเป็นอย่างนี้ ตางอนค้อนฟับ ตาแบบตาเหลือกๆตาลานๆอะไรเงี้ยเอ้า มันมาจากใจนี่นามันไม่ใช่เป็นที่ตา การพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดและพูดไม่ใช่งานการที่จะต้องเอาไปทำอะไรได้เอ้า เราก็พูดไปเรื่อยเห็นใครเราพูดไปเรื่อยไปทางนี้ก็พูดแบบเดิมอ่ะนิสัยแบบเดิม พอเราได้เรียนเรื่องระบบกรรม วิธีการทำงานของกรรมเนี่ยละเอียดมากเลย พอรู้อย่างนี้ ลูกจะทำดี ลูกจะสร้างกรรมขาวลูกจะอดทน พอซึ้งในข้อที่ว่าท่านจะให้แต่สิ่งที่ดีกับลูกเป็นหนึ่งไม่มีสอง ลูกก็ตั้งใจสิว่า เมื่อท่านรักลูกลูกก็จะรักท่าน กรรมขาวท่านรักลูกท่านจะให้สิ่งที่ดีกับลูกถึงซึ่งอรหันตนิพพาน มีพุทธประวัติเล่าไว้ธรรมประวัติเล่าไว้เรื่องกรรม ทำดีได้ดีทำบาปได้บาปทำชั่วได้ชั่ว ทำเร็วได้เร็วทำช้าได้ช้าไม่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นลูกจะมาหลงอะไรอีกล่ะ ก็ข่มตอนนั้นเลย ข่มวาจาเลยกำลังเพ้อเจ้ออยู่ข่มลงไป ฝึกอย่างนี้บ่อยๆจนกระทั่งว่าเชี่ยวชาญ โดยไม่ต้องฝึกอีกต่อไป ไม่ต้องข่มอีกต่อไป ก็เป็นปกติ นะลูกนะ โอ้โห ทีนี้ มีแต่คำว่าปิติจะล้นหัวใจ แล้วก็ซาบซึ้งล้นหัวใจ อย่างนี้เรามีหวังใช่ไหม เรามีหวังเพราะท่านซื่อสัตย์มากขนาดนี้เรามีหวัง อยู่ที่เราจะทำอะไร เราจะรักตัวเองไหม เราจะสงสารตัวเองไหมเราจะจริงใจกับตัวเองไหมเราจะเกิดมาเพื่อตัวเองไหมชาตินี้ แค่นั้นเอง ดูที่เราคนเดียวเท่านั้น ถ้าเรารักตัวเราเอง เราจะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง เราจะรับสมบัติที่ มีค่ากว่าเงินกองท่วมยอดฟ้าเนี่ยให้ตัวเองเราจะรับ ทองคำที่กองใหญ่กว่าแผ่นฟ้าเนี่ยให้ตัวเอง ถ้าเป็นสมบัติเรื่องโลกิยะที่จะมองเห็นนะ เราจะรับ ฐานะที่มั่นคงยิ่งกว่าภูเขาหิมาลัยที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย ให้กับตัวเอง ในลมหายใจที่เหลือในชาตินี้ของลูก เพราะฉะนั้น สุดจะพรรณนาในความปลาบปลื้มปิติ สายตาก็ต้องเริ่มเปลี่ยนไป นะ สายตาที่จะลอกแลกขนองตา ขนองลิ้น ขนองปากขนองมือ โยนนู้นโยนนี้แล้วเคยขนองเท้าก็ต้องไม่ขนองแล้วตอนนี้จะต้องมีสติมีสติมีสติมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าใจรวมลงเป็นหนึ่งว่า แจ่มแจ้งแล้วหนอรู้แล้วหนอนะ ลูกเข้าใจแล้วหนอลูกเข้าใจแล้วพระเจ้าข้าลูกแจ่มแจ้งแล้วพระเจ้าข้า แจ่มแจ้งในหลักธรรมของพุทธศาสนาแจ่มแจ้งในหลักของกรรม ระบบของกรรม หน้าที่ของกรรม ท่านทำงานกันยังไงลูกแจ่มแจ้งแล้วพระเจ้าข้า มีแต่ความอาถรรพ์ ลูกมั่นใจละทางเส้นนี้ ถ้าลูกรู้แจ่มแจ้งข้อนี้แล้วเนี่ย ชาตินี้ลูกจบนะ จบ ถ้าลูก จะเริ่มวันนี้เป็นต้นไป นะลูกนะ